โอ้มันค่ำแล้วว่า
เอา
โอ้ขอโทษ
งั้นเถอะ
พูดถึง
ขออภัยนะครับ
ใช่
ขออภัยครับขออภัย
พูดถึงแมวก็แมวดิ้นเลยทีนี้โอ้ยเนาะ
โอ
โอ้โหใหญ่
้
ทำก็
นี่
หมดไป
อืม
ต้องออกมาอีก
เท่าไหร่
ใช้เวลานานเท่าไหร่
50 บาทเออโอเค
หนึ่งคนเนี่ยนานเท่าไหร่
นาน
50 บาทโอ้พ่อทำอยู่
50 บาทก็โอเค
อืม
กี่ชั่วโมงกี่นาทีหนึ่งคนอ่ะ
เนาะ
ชั่วโมงชั่วโมง
คนละชั่วโมงอะไร
คนละชั่วโมง
คนละ 1
จ้าคนละ 1
ใช่
ชั่วโมง
ชั่วโมงคิ้ว
คนละชั่วโมง
ใช่
สวยออกมาแบบนี้เลยนะคะ FC อือหือ
ใช่
แล้วกุญแจห้องผมอยู่ไหนครับ
เจ๊ห้องก็อยู่กับฉัน
<laughs> ทำไม
มีการถามหา
นี่แหละ
ผมจะไม่มีเสื้อผ้าใส่
กุญแจห้อง
แต่ยายฮันนี่เขาเปลี่ยนไปจริงๆนะ
แล้วนะครับ
อ่า
ฮะ
เนาะ
แต่ในฮานี่เ
หืม
สวยนะ
ปลี่ยนไปชัดเจนเยอะมาก
ใช่ไหม
อืม
ยายถอยมาทางนี้นึงพอดีมัน
มันแสงมันใกล้แสงมันขาวโพลนนะคะ
ใกล้แสงเกินไปเออนี่แหละนี่แหละ
อืม
ถอยหลังนิด
โอเค
เนาะ
นึง นี่นะคะ
เป็นไงบ้าง
อืม
ดีดี
เอา
ดีไหม
แมวไม่เอาคลิปเหรอ
สงสัยเฟื่องนี่สามีมาจะจำหน้ากันไม่ได้เลย
อืม
<laughs>
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ไม่คือแบบ
มันได้ไหมล่ะหมอน
ก็คือก็ขอเขาทำ
กล้องอะมัน
ได้ได้ได้
ตั้งนาน
ได้ไหมน่ะ
ได้
แล้วแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจ
ฮะ
อืม
เขาก็อนุมัติแล้วว่างั้นเหรอ
หนึ่งด้วยราคาใช่หนึ่งด้วยราคาเนาะที่เรายังไม่กล้าตัดสินใจสองว่าทำแล้วเจ็บไหม
นี่เอาต้มมันนี่แหละ
เขียวไหมอะไรเงี้ยมันก็หลายอย่างแต่พอดีเห็นแม่มาต่อยกับน้อง
อืม
ข้าวเหนียวนี่หา
ปอนไปทำมาแล้วรู้สึก
อืม
ดูเด้อ
ว่าตาเขาไม่บวมเลย
อืม
ก็เลยเออมันฝีมือช่างน่าจะเบาอะไรเงี้ย
หมูทอดนี่
อืม
สวย
เห็นแล้วบอก
แล้วก็
สวยสวยไม่ต้องมานั่ง
แล้วในการใช้สีของ
เห็นเอาโลด
เถียง
เขาแบบมันไม่ดำปื้
อืม
มีอะไรก็เอาเลย
นอ่ะมันเป็นสีน้ำตาลเนาะค่ะสีน้ำตาลสีน้ำตาล
อืมสีธรรมชาติ
แล้วเราเลือกสีเองได้ไหม
คือมันเป็นสีของเขาเลย
ของเขาเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
เด็กๆไปทาง
แล้วเขาก็
ก็ดีแล้ว
ไหนหมด
คือเขาก็อะไรนะชนะการประกวดเนาะ
อืมชนะการประกวด
เยอะอยู่
อ๋อเขาได้รางวัลมีผลงาน
ใช่ใช่มีผลงาน
ใช่มีผลงานเขาฝึกมา3
อืม
ใช่
ปีแล้ว
อื
ใช่
ม
ไอ้
อืม
ฝึกมา3 ปีแล้ว
แต่เขายังไม่เคยเปิด
ไอ้หมู่เจ้านี่เป็นทดลองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ก็เขา
เขาทำมาเยอะเนาะ
ก็เรียนมาเนี่ยเขาก็เรียนแต่ว่าเขา
ใช่
ครับ
เพิ่งเปิดร้าน
โอ
เพิ่ง้ว่า
อืม
เขาจัดโปร
เออ เพิ่งเขาก็มาจัดโปรใหม่เพิ่งว่าเปิด
ราคาถูก
ช่วงเปิดร้านใหม่
ร้าน เออเปิดร้านใหม่เปิดตัวของเขาว่างั้นอ่ะ
เขา
อืม
เขาก็ไม่คิดว่าจะได้
โฆษณา
ผลอะไรนะตอบรับ
อืม อืม
ใช่
เออแต่สำหรับฮันนี่นะ
อืม
สักมาแล้วหลายรอบ
หลายที่ว่างั้น
หลายที่ราคาไม่เกี่ยง
อืม
โอ้
อืม
ขอให้มันติดขอให้มันสวย
ขอให้มันติด
อืม
อืม
แต่ไม่ได้สักอย่าง
ไม่ได้ดังใจสัก
ไม่ได้สักอย่าง
ที่อื
แล้ววัน
ไม่ได้
นี้ก็
นี้เขาก็แก้ให้ยายฮันนี่ด้วยนะ
ม
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็ยังจะไปเติมอีกนะ
ใช่
เพราะว่ามัน
อันนี้
ใช
ดูสั้น
ต้องรอ 1
่
ไปไหม
เดือนนะคะมัน
อืม
อืม
จะลบ1 เดือนนะคะถึงจะเติมได้นะ
ใช่
ไม่
คะ
แต่นี่คือ
เติมได้เลยอืม
ใช่ค่ะ
แบบที่เรา
ต้องรอ1 เดือนนะคะถึงจะเติมได้
เชื่อฝีมือเขาเนาะเราไปเห็นพวกที่เขาเป็นทำงานดีๆอ่ะ
อืมอืม
มาหาเขาเยอะมากเลย
ก็
อืม
ใช่คือเขาแก้ไปแล้วแล้วมันได้ผลน่ะ
เขาบอกว่า
อืม
ส่วนมาก
น่าจะตื่นเต้นครับกำลังแย่งกันคุย
เขาจะมาแก้ ส่วนมากเขาจะมาแก้
เอา
มาแก้แล้วพอแก้ออกไปแล้วดีอ่ะเขาก็
อืม
โอ
บอกต่อ
้ตื่นเต้นด้วยความสวย
คือคนที่ไปทำที่อื่นมาแล้วไม่ถูกใจเขาก็มาให้ร้านนี้แก้ให้
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็แก้ได้สวยจริงๆด้วยนะ
อืม อ่ะร้านเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ดูไม่รู้ อันนี้เราบอกไม่ถูกเนาะเอา
อะไรนะ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยร้านเนี่ย
ร้านอยู่ตรงไอ้
กุดเรือคำแค่นั้นแหละ
ตรงซุปเปอร์ถูก
แยกกุดเรือคำค่ะ
ใช่
ตรงซุปเปอร์ถูก
อยู่ใกล้ๆร้าน
เนาะ
ยังไง
ดีค่ะ
วันนี้ฉันก็ไปเหมาซุปเปอร์ถูกมาตั้ง
อืม
เอาแมวดำมายืนตรงกลางหน่อยแล้วพรีเซนเตอร์
เยอะเลย
อัน
หน่อยเร็ว
นั้นตอนแรกแต่ว่าจะไม่ทำนะพรุ่งนี้ตัดสินใจแล้วไปทำพรุ่งนี้
เอาคนที่พาไปพามานะครับ นำส่งโดยปลอดภัยแม่ครัวผมกลับมาปลอดภัย
<laughs>
ผมละรอลุ้น
แม่ครัวยังไม่รู้ข่าว
ลุ้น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 ว่า
ฮะ
<laughs> แม่ครัวยังไม่รู้ข่าวใช่ไหม
จะกลับมาปลอดภัยไหม
เอามาสวยงามเลย
ฮะ <laughs>
คนที่พาไปทำคือ
มีคนนี้
เบ
คนนี้
ล
แล้วไปรู้ได้ยังไงเพิ่งมาทีหลังเนี่ยรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็แม่มาต่อยเขาไปทำไมเขากับน้องปอน
อืม
อันเจ้าจะต่อจมูกอยู่บ่นี่หรือยังไงนี่
อืม
<laughs>
ไม่แม่ไปเอาจี้ไฟออก
ไปจี้ไฟ
เอาไฟออกก็ได้
ใช
ใช
อ่่า
่
โอ
อ๋อคือ้ร้านนี้มีบริการหลายอย่าง
อืม
คณะเจ้านี่จะสวยไปถึงไหนนี่ฮะ
อ๋อ
<laughs>
ผู้ชายเขารับทำไหมนี่
มีจี้ไฟ ได้ทำได้หมด
ได้เขาทำหมดเลยใครจะไปสัก
จี้ไฟก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
อะไรก็ได้หมดเลย
อ๋อ
จะส่งหมวดฟื้นไปนะครับ
ทำยังไงฮะ
<laughs>
เติมคิ้ว
<laughs> ไม่พ่อจะเอาคิ้วพ่อออกมันเยอะไปไงพ่อออกได้ไหม
ได้ เติมคิ้วเอาคิ้วออก
อืม
จี้ไฟออก
ได้หมดเลย
โอ
ได้หมด
อ่ะ
ไฟอ้อกก็ได้บอก
เลย
ตกลงแล้วแม่ครัวเรากลับ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้ก็ออกได้บอก
มา 32ส่วนครบทุกสิ่งอย่างนะผมก็รอลุ้นแม่ครัวหายไป
หาย
อืม
นะ
ไป
โอ้ยเราก็เป็นห่วงนะ
อ่า
มาแล้วเด้อ FC มาแล้ว
จ้
กลับมาใหม่
ครับ
าขอบคุณค่ะ
ใช้ไรกว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ
อืม
เพราะว่า
นะคะ
ถ้าช่วงค่ำอย่างนี้ก็ต้องมีคนทำกับข้าวอันนี้หายหมดเลย
<laughs>
<laughs>
หนีงานไหม
หายหมดเลย
แม่ครัวหาย
เอาหนีหายหนีหายหมดเลย
หลังจากรับเงินเดือนแล้วหายหมด
หายเลย
หายเลย
เลย
กลับไปใช้เงินเดือน
แจ้งคนที่จ่ายเงินเดือนด้วยนะครับหายหมด
อ่า
อุ้ยขอสวยสักวันเถอะนะ
เลย
ก็
ลุง
ไหนๆก็ได้เงินเดือนก็ใช้เงินเดือนให้เป็นประโยชน์ไง
โอ
อื้ม
ย
เออ
เอาสวยแล้ว
น่ะ
สวยแล้วอันนี้ก็คือไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อ่า
อืม
ใช่
สาวน้อยปากแหว่งแต่งจังไดกะงาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
แม่ครัวยังไม่รู้ข่าวใช่ไหมมีอะไรมาใหม่นะ
ะ อะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้
โอ
นู่น
โอ้
ไหนไหน
โอ้
ไปดู
เต่าโอ
โอ้
้
โอ้โห
นี่นะคะเรากลับมาก็มีข่าวดีอีกนะคะ
โอ้มัวแต่ไปทำสวยเลยไม่รู้ข่าวตกข่าว
โอ้โหไม่รู้ข่าวตก
ดีใจบ่ดีใจ
ไปเราไป
ข่าวตก
บ่
ดู
ข่าว
ไปดูไปดู
ดีใจ
มา
ดีใจบ่
ไปดูไปดูไปดู
ไปดูไปดูโอ้ยได้กระดูกมาจากไหนพ่อนี่
ยาวเลยยาวเลยไปดูไปดู
อ
ดีใจืบ่
ม
ใช่ค่ะถังแก๊สมาแล้ว
โอ้โห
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 โอ้โห แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
นี่นะคะโอ้โห
ใหม่ๆเลยแต่หม้อนึ่งไม่ใหม่นะ หม้อนึ่งเก่านะ
โอ
โอ้โห
เป็นรุ่น้ อินฟราเรดประหยัด
โอ้ย
โอ้โห
แก๊สด้วยนะฮะ
โอ้โห
มันจะไม่มีไฟขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นแค่
เออนะครับ
อ
แดงๆ ไม่อันตื
ม
คุณยูโร
ราย
อืม
ธิดาเศรษฐีให้มานะครับผม
โอ้จากคุณอะไรนะคะ
คุณยูโรนะฮะ
คุณยูโร
ครับผม
ธิดาเศรษฐ
โอ้ ก็
ี
ใช่
ขอบคุณนะคะคุณยูโรนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะคุณยูโ
ครับผม
ที่
รเนาะ
มาทัน
พอดี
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 <laughs>
เพราะว่าหาฟืนก็
ยาก
ลำบากอยู่
เปียก
ใช
เปียก
่
นะฮะช่วงนี้หน้าฝน
นี่คนที่ไปหามฟืนมาวันนี้นะครับ
ค่ะ
มีหลายคนนะไปหามฟืน
มีหลายละ
ไปหา
แต่
มา
ฟืนกัน
ค่ะ
ว่า
มานะฮะฟืนก็เปียกนะค้รับ
โอ นี่
ก็
โอเคครับ
ไหนๆก็เพิ่นให้มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะรักษาใ
มาโจลโจล
อือฮึ
โจลโจล
ห้ดีที่สุดคือ
ตัวตา
หาอะไรมาครอบเผื่อกลางคืนฝนตก
อ่ะ อ่ะยายเข้าไปยายเข้าไป
หาผ้ามาคลุมเลยบ่
อืม
เอาผ้ามาคลุม
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ก็คือนี่นะ โอ้โหมาอีกอย่างพออันนี้
โอ้ย ของใหม่เนาะ
อืม
โอ้ย
สวยแท้
สวยแท้
โอ้ยสวยจริงๆค่ะ เนาะ
นี่นะ
ราคาคงแพงน่าดูเลยเนาะ
โอ
คือ
โอ้โอ้แมงเยอะ
้
เออนั่นแหละไม่
เลยคลุม
ดี
ให้แม่
ไว้อย่าง
โอ
มันเข้าไป
เลย
นี้นะ
ในนั้น
เพื่อค้วามปลอดภัย
ดีเลย
ใช่เนาะ
แล้วก็ไม่ให้มัน
เออ
ไม่ให้
หัวแก๊สมันโดนน้ำ
ดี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 
มันจะรักษาไอ้ใช้ได้นาน
โอเคขอบคุณคุณยูโรมากนะครับ
ใช
เวลาฝน
่นะฮะ
นี่
ตกมันจะ
ถัง
นะคะ
สาด
ตอบ
ถังแก๊สก็ใหม่ด้วย
นะ ตอบโจทย์นะครับ
โอ
อืม
้
อ่า
ใหม่ทั้งชุดเลย
คืออย่างนี้ก็ได้คุณยายคัน
ครับผม
เนาะ
นี่
ขัดข้องบางประการ
ต้อง
นี่
ถ้า
ขอบคุณคุณ
ไม่ครบถ้วน
เรากลับบ้าน
ยูโรมากนะ
สำหรับ
ก็
คะ
เครื่อง
ขอบคุณ
ที่
มือเครื่องใช้
มากๆนะ
มีความ
ครับ
คะ
เมตตาต่อยู
ผม
ที่
ทูบเบอร์นะคะ
ครับ
ต่อชีวิตเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ต่อชีวิตหลายๆชีวิตนะคะ
<laughs> หลายหลาย
เราต้องมานั่งกอบ
ยายฮันนี่จ๋า
โอเคครับผม
ถ้าเรากลับบ้านให้ยกถังแก๊สขึ้น
โอเคนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับอย่าลืม TP Coffee ฝากไว้ด้วยนะครับ
มาตรงนี้ก็ได้เผื่อฝนสาดนะคะ
ไม่
มันหน้าฝนนะคะ
ตรงนี้แหละ
มันไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร
บอก
เพียงแต่เราใส่ใจสักนิดนึง
เออเพียงแต่เราใส่ใจในการที่จะ
ค่ะ
ใส่ใจที่จะ
คอย
เนาะ
ดูแล
คลุมก่อนกลับบ้าน
ใช่นี่นะคะ
ก่อนกลับบ้านเราใส่ใจนิด
ครับผม
โอ้โห
นึง
นี่นะคะก็ขอบคุณ
ก็คือปิดอย่างนี้
โอเคไม่งั้นหัวมันจะเปียกนะ
คุณยูโรมากนะคะ ที่มอบถังแก๊สแล้วก็เตาแก๊สให้นะคะ
ใช่อย่าให้มันเปียกก่อนค่อยป้องกันเราต้องป้องกันก่อน
ให้กับยูทูบเบอร์ทุ่ง
เนี่ย
นาลุงพลนะคะ
หาอะไรทับไปด้วยลมมามันก็
โอ
ยี่
้
ปลิวนะคะ
ห้อดีด้วยนะครับ
มั
ถัง
ขอบคุณ
นไม่ปลิว
แก๊ส
มาก
อยู่แล้ว
ก็เป็นของป
นะคะ
ของปตท
ตท
อ
อย่างดีเลยนะ
นะฮะส่วน
ืมนี่
เติม
เตาก็เป็น
นะคะ
ง่าย
ของซันนี่นะครับ
โอ้ขอบคุณคุณยูโรมาก
เป็นของดีนะฮะ
ซันนี่เหรอ
นะคะ
ครับ
อือฮึ
ดีที่ไม่เป็นของฮันนี่
<laughs> อืม
ดีแต่เป็นซันนี่นะ
นี่นะคะก็สุดยอดมากเลยนะคะก็ต้อง
เกือบแล้ว อีกนิดจะเป็นของฮันนี่แล้ว
ขอบพระคุณนะคะคุณยูโรนะคะ ที่เมตตาต่อยูทูบเบอร์
ถ้าเป็นฮันนี่ยกกลับเข้าบ้านเลยนะ
สายลุงนะคะต้องกราบขอบพระคุณ
เออ
ใช่ไหม
มากนะคะ
โอ้โห
ที่ให้ความสะดวกสบาย
นะคะก็
นะฮะก็
นะคะ ก็ขอให้คุณยูโรมี
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณ
แต่ความ
คะ
คุณยูโร
สุขนะ
ผู้ใหญ่
อีกครั้งหนึ่ง
คะ
ใจดีนะคะ
เนาะนะครับผม
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
แล้วก็นะดีใจกับคิวใหม่นะ
เราก็จะช่วยกันดูแลนะคะ
อืม
ดีใจกับคิวใหม่ของแม่ครัวทุกคนด้วยนะ
ค่ะ
<laughs>
ก็ขอบคุณคุณนาทีนะคะที่
ขอบคุณคุณนาที
ให้คิ้ว
ทำให้เราได้สวยนะคะ
ด้วยนะคะ ใช่
ที่เราได้สวยเพราะว่าคุณนาทีให้มานะคะ
นี่ขอบคุณคุณนาทีที่มอบ
ครับผม
ปัจจัยให้พวกเรานะคะ
นี่ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ขอสวยสักหนึ่งครั้งก็ยัง
ขอ
อย่าลืม
ดีเนาะ
นะคะ
นี่
สั่งซื้ออะไรบ้าง
TP Coffee
ที่ ผลิต
<laughs>
เออ
ภัณฑ์ของมนอมโฮมซับนะคะ
อือฮึ
ครับ
มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทีพีสกินเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคคอนพาสเบต้ากูแกนหรือว่า
ครับ กาแฟ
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 ครับผม
ทีพีคอฟฟี่นะคะหรือว่าโปรวันเกิดลุงพลนะ
ค่ะ
คุ้มมาก
คะชอบโปร
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
ไหนก็เลือกซื้อเลือกหาได้แบบสบายกระเป๋าเลยนะคะคุ้มมากนะคะ817
ครับผม
บาททุกโปร4โปรเนาะ
ครับผมเบอร์
ค่ะ
แล้วก็
โทร
ออกนะครับ
098 5655
รถจะออกแล้ว เครื่องจะออกแล้วนะครับ
<chuckles>
266 ค่ะนะคะ
เบอร์ไหนอีกเบอร์ไหนอีก
ค่ะขอบคุณนะคะ
จำไม่ได้แล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
092
เครื่องจะออกแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะ
เครื่องจะออกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชูชาแนล
เครื่อง
ขอบคุณค่ะนะคะ
ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ